ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
วาดิมไม่หยุดซัดซาร่าอีก ใครบอกจะแต่งงาน ชาวเน็ตตอกโคตรไม่แมน ดราม่าของสาวซาร่าคาซิงกินี่ยังคงเป็นประเด็นให้ตามต่อกันตลอด ล่าสุดวาดิมแฟนคนล่าสุด หลังออกมาเปิดเผยผ่านโพสต์เล่าทุกเรื่องราวความสัมพันธ์ว่าคบกับซาร่าแค่ 3 เดือน และตอนนี้เลิกกันไปแล้ว โดยซาร่าเป็นคนบอกเลิกเอง พร้อมเคลียร์ประเด็นลูกสาวด้วยประโยคสั้นๆ แต่สั่นสะท้านสุดๆ ใครอยากมีลูกตอนอายุ 19 กัน เท่านั้นไม่พอวาดิมยังซัดอีก โดยตอบกับชาวเน็ตที่เข้าไปปั่น เรื่องงานวิวาห์ที่ซาร่าเคยพูดเอาไว้ วาดิมจะกลับไปแต่งงานด้วยปีหน้า โดยหนุ่มวาดิมนั้นได้บอกว่าใครพูดแบบนั้น และผมไม่เคยพูดว่าจะแต่งงานปีนี้ งานนี้ไฟลุกพรึบอีกรอบเสียงวิพากษ์วิจารณ์สนั่นหวั่นไหวอีกครั้ง โดยชาวเน็ตถกเถียงกันเสียงแตก บางก็ว่าซาร่าว่าความจริงเรื่องนี้คืออะไร ในขณะที่อีกฝั่งก็จวกยับวาดิมว่าการกระทำหลายๆอย่างที่ผ่านมานั้น ไม่เป็นสุภาพบุรุษเอาซะเลย